วันนี้ผมกับอาจารย์เสงเนี่ยเรามาที่วัดแห่งหนึ่งเป็นวัดใหญ่ใจกลางกรุงเทพมหานคร ก็คือวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์นะครับ หรือเอ่อเป็นวัดที่มีความสำคัญเก่าแก่มาตั้งแต่ปลายกรุงศรีอยุธยาคือวัดนี้เพิ่งจะมีอายุครบ สามร้อยสามสิบแปด ปี ก็วันนี้เรานอกจากผมกับคุณเสงเราก็จะมีแขกรับเชิญนะครับก็คือพระอาจารย์ราเชนนะครับที่จะมาช่วยพาเราชมวัดแล้วก็ร่วมกันถกเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ แล้วก็เรื่องราวที่น่าสนใจของวัด กราบพระอาจารย์ครับ
เจริญพรโยมอาจารย์ทั้งสอง ด้านหลังของเรานี้ก็จะเป็นหลวงพ่อพระศรีสรรเพชญ ซึ่งเป็นพระประธานของพระอุโบสถแห่งนี้ ซึ่งสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่งหลวงพ่อพระศรีสรรเพชญเนี่ยเราตั้งชื่อตามตามวัด
ตอนที่กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถหรือวังหน้าในรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยท่านได้มอบถวายเครื่องราชูปโภคให้กับวัดมหาธาตุในยุคของท่านเนี่ยนะฮะ มีอยู่สามรายการใช่ไหมครับพระอาจารย์
ถ้าตามประวัติของที่กรมดำรงท่านนิพนธ์ไว้ก็จะบอกว่ามีเครื่องราชูปโภคที่เคลื่อนที่ได้
อืม
จำนวนสามชิ้นที่ยังคงอยู่ในวัดมหาธาตุประกอบไปด้วยหนึ่งช้าง
อืม อ่าช้าง
สองม้า
ม้านะฮะ
สามพระแท่นบรรทมวางอันนี้ถ้าถ้าช้างเนี่ยไว้สำหรับข้าว
ข้าว
ฝั่งนู้นก็พวกแกงกับของหวานสำหรับใส่ทรงบาตรตอนเช้า
อ๋อ อีกหนึ่งชิ้นซึ่งจะอยู่ที่อีกอาคารหนึ่งคือพระวิหารนะครับก็คือพระแท่นบรรทมของ กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ
แต่ก่อนออกจะไปอยากจะให้ไปดูรูปหล่อของสมเด็จพระสังฆราชสุไก่เถื่อนก่อน
อ๋อได้ได้ครับ อันนี้พระอาจารย์พาเรามาชม
รูป
เป็นพระรูปของ
สมเด็จพระสังฆราชสุญาณสังวรหรือที่เราเรียกกันว่า สมเด็จพระสังฆราชสุไก่เถื่อน ก็จะมีจารึกอักษรที่บอกการ โปรดให้ให้หล่อขึ้นแล้วที่จะน่าสังเกตก็คือจะมีรูปไก่อยู่เนาะ
อ่า
อ่าครับผม
ซึ่งก็มาจากนามของท่าน
ใช่สุไก่เถื่อน
อันนี้ก็คือ ช้างม้าแล้วก็พระรูปของ สมเด็จพระสังฆราช
สุไก่เถื่อน
สุกไก่เถื่อนนะฮะที่อยู่ในพระอุโบสถนอกเหนือจากพระประธานพระศรีสันเพชรนะครับหรือเราก็เรียกกันทั่วไปว่าหลวงพ่อศรีสันเพชร นะที่พระอาจารย์เล่าให้ฟังผมผมสังเกตสิ่งหนึ่งที่ที่เราก็ไม่ค่อยพบเห็นที่วัดทั่วไปคือรอบๆองค์พระเนี่ย องค์พระประธานเนี่ยเราจะเห็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
พระอรหันต์แปดทิศ
พระอรหันต์แปดทิศมีที่วัดมหาธาตุนี่แห่งเดียวนะฮะที่มีมีพระอรหันต์แปดทิศล้อมรอบองค์พระประธานอยู่
อาตมาก็มีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งของ โยมวิเชียรบำรุงผลซึ่งเป็นอดีต พระราชาคณะของวัดมหาธาตุท่านบอกว่า
ครับ
อาจจะเอาคติความเชื่อมาจากพระธาตุที่นครศรีธรรมราชอันนี้จริงเท็จประการใดก็ต้องต้องต้องรอ
อ๋ออันนี้ก็น่าสนใจที่เราจะต้องไป
เพราะว่าท่านก็ไปออกรบสงครามที่นู่นเหมือนกัน
อ่าเราเราก็น่าจะตรวจสอบกันอีกทีหนึ่งนะฮะก็เป็นเป็นเรื่องที่จะต้องค้นคว้ากันต่อไป จากพระอุโบสถของวัดนะครับเราเดินมาอีกอาคารหนึ่งซึ่งอยู่ข้างๆกันก็คือพระวิหารของวัดนะครับหลวงพ่อองค์นี้เนี่ยหลวงพ่อหินเนี่ยนะฮะก็คือเป็นพระประธานเดิม
พระ หลวงพ่อหินเนี่ย เป็นพระประธานของวัดตลับ